รังหรือไว้เตอเตรเด็ดเยอะ
จะรู้เนาะ
ตัวรังตัวกันเนี่ย
ครับสวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็ หากินปลาในสระเลยครับพี่น้องลงซี่ก็บ่ได้ปลาก็ได้ปลาน้อยนึง มื้อนี้กลับมาจาก เล่นน้ำซี่แล้วก็มาหาว่านแหอยู่สระพี่แหละครับ เอาปลาตองปลาอะหยังปลาตะเพียนมาหลาย ปลาตองปลาตะเพียนปลานิลมีบ่
นี่แน่
ครับปลาทุกอย่างเลยให้แต่มันถึก
เจอตัวตามรังตัวเลยเจอ
ตอนนี้ครับบ่าวลาครับ ครัวบ้านผมเนี่ย
มันจะวิดแล้วหัวก็ลูกมัน
มา
หอย
หวานแห
ก็ได้เลื่อนลงให้เขา
อุ้ยมันบ่อนปลาตองโอ้ก็ตองหลายแต่
เอามาปล่อยเทคักเนาะ ฉลาด
กันป้าเคยว่านแล้วมันฉลาดแล้ว มันจะแล่น
เออลูกก็มีดาว
ตะเลาะฟังครับเพียตะเลาะฟัง
มัน วง นี่ วุดมันนี่
ถ้าเบิ่งนะพี่น้อง
จน
ถ้าเบิ่งสิมีปลาถึกบ่ โอ้ดิ้นเลยนะโอ้โอ้โอ้ออกซาๆเลยนะ
ผ่านงาน
นั่นอู้ปลาตะเพียนตัวพี่น้อง เต้นกันแซวแล้ว ติดงามใหม่วะ นั่นอยู่ทางนอกแหบ่นะเทิงแหบ่
มันจะปลุกจมูกรวม ลูกเก่ง
ดินบ่
จะดิ้นยังมาเนาะป่าน
อยากแล้ว
ไอ้สมุด
แม้มันออกแหมืดแล้วบ่
งานนี่มันหลาย โมเนาโมแบบจีนโมเลยเนาะ
เป็นปลาธรรมชาติเด้อพี่น้องนี่ไม่ได้ให้เลี้ยงอาหารนะยังมันดอกครับ ปล่อยธรรมชาติ
เมา
จนหน้าฝนก็ออกไปเล่นที่ทุ่งนาครับพี่น้อง
ปากที่ลึง
โอ้ปลาทองตัวหนึ่ง ถือได้หลายเติบอยู่ครับ สีทองเนี่ยปลาในป่ะ
ฮะ
ปลาในเนี่ยต้มแสบมักตัว คันมันๆอย่างน้อยนี่
หลายหัวปะไหนมันกินตะเกีย
เคยกินตั้งแต่พุ่นนะวัง แต่สมัยเกี่ยวข้าวนะอยู่ทุ่งนาเอาไปต้มโอ้ยได้แซ่บคัก
ปะไหนอ่ะสีดำนะเสียบ
สี ครับ
ใส่ปลากินไข่มาติด จะวานเอาปลาตวงไปผสมกล้วยนะมันจังเสียบกล้วยแต่ปลาตะเพียนบ่เสียบว่ะ
เห็นบ่
มันดีอยู่แต่ว่ามันบ่ อันนี้แมตเตอรี่ เยี่ยมันอันนี้นะ
มันไข่น้ำบ่
ชอบเห็นแต่มันเป็นแบบนี้ตลอด
เออนี่นะมันแม่นมันไข่อยู่อ่ะ
มาติ้งหมดเลยอยู่ตรีโอ้ยพวงเลิก
เอ้ยแม่หนึ่งมัน เคย เออนี่ตัวนี้แล้วปิ้งแซ่บเลยตัวใหญ่ๆ
นี่ ได้จังคลังคลัง
มัน
มันอยู่เห็นยายจำเขาอย่าง
เอาไปย่าง
โอ้จิตตปันยินมัน
กินจากตัวนะ
ย่างวะ
ก้อยกันก้อยจีรันล้าน
โอ้ย
อัง
กัดกล้วยก็อยากกล้วยปะต้องพุ่นเหลือเด่น เทพกลัวปะต้องมันบ่เข้าค้าง
เลย
ปลาสีทอง ปลาตะหมอบัดนี้
ปลาตะหมอมักแห้ง ไปจักเราสิเฮ็ดหยังกิน
มันจะเอาไปเลี้ยงบ่
โอ้
<laughs> เลี้ยงตัวใหญ่ปานนี้เด้
ต้นนี้
เออพี่เด้อ
จริง
จริงว่าจูลอันนี้
ปลาตองบ่ถึกเลยเนาะ
โอ้ปลาตองอยู่กลาง
อยู่กลาง
เอาไปผสมในอยู่จังหน่อย กล้วยแต่ปลาตะเพียนมัน อันนี้
อันที่จริงนี่ก้อยปลาตองได้แซ่บเนาะ
นี่ก็แซ่บว่ะเนาะ
ปลาตองก้อยแซ่บ
พ่วงบ่เหรอ ใส่พ่วงแต่
ทองมันก็ใหญ่แบบนี้
บ่เห็นมันมีลูกจักเทื่อเห็นแต่ท้องจะแบบนี้เลย
ว่ามันใครมากับหมู่อื่นเขากินใครกินลูก
คอยก็บ่ฮู้
พ่วง
ไข่บ่
เห็นแต่ท้องมันแบบพุ่นซ้ายมันออกแห่งหลายตู้แดงที่คืนเต็ม
อัง
นี่คงรุ่นโกนเวตรี
ทำเจียงใส่ครูเนาะใคร
เทตไรตะเพียนในรุ่นโกน
สระเขาอยู่จังซี่ไข่แน่อยู่มันอยู่ในทุ่งนาเนาะมันใหญ่อยู่ กันไปปล่อยซื่อๆนี่ บ่ใหญ่ อยู่สระบุรีอยู่หน้าแต่ว่ามันเสียเธอคือว่ามัน ย่ำฝนย่ำอันนี้มาน้ำมัน
เอาปะตองกัน
แต่มันไปแห้งแต่เนี่ยปลาตะเพียน ไปหมดเนี่ย
ไปแบบโซทิมโซใต้เลยเหรอ เนี่ยมันไปนะ
แต่เน่า
คือหน้าบุรีนี่เหมาะแห้งค่ะ ครับอันนี้ก็ต้นผักหวานครับ ผักหวานนี่ต้นใหญ่เลยต้นนี้ครับเพิ่นปลูก
ทุ่มลื่น
ว่าผักหวานมันชอบอยู่นะกับต้นแดงมันบ่ ได้ยินเขาว่าเนี่ยเหมือนกับปลูกต้นแดง ครับ อาจจะแม่นครับพี่น้อง อันนี้ก็ผักหวานครับปลูกได้ 2-3 ปีแล้วครับ สูงแล้วครับ ก็ได้ยินเพิ่นว่าให้กันปลูกผักหวานต้องหา ปลูกต้นแดงนำครับอยู่ใกล้
หาพี่เลี้ยง
หาพี่เลี้ยงเนี่ยต้นแดงเอาต้นแดงมาปลูก มันถึงงามดีครับมันเกิดมันงามดีครับ นี่ โอ้ถึงนั่นนี่
โอ้ก็มันข้างฟังเนาะจะไปเอาอย่าง
ปลาตองเอายากแท้เนาะ
ข้างฟังมันก็เลียนไหลออกหมด นั่งจะหา ได้เจน
ครับ มื้อนี้ก็หว่านแหก็ได้หลายครับนี่ ถึงปลา
หมานเหมือน
ตะเพียนปลาทองครับ
ไป ซี่ว่าค่อยหมาน น้ำแห้ง
เนี่ยคิดจนหมดเนาะ
สู่วันอยู่สระบ่ได้
นี่ตาบาดกุดล้อมันบุกคนนี้ก่อนตาดีพออู้ยังสวมหัวอยู่พอ
ครับตอนนี้ก็ ปลาตองครับปลาตองกับปลาตะเพียนครับที่ก้อย กินจักหน่อยครับ ตอนนี้เพิ่นก็สับนะครับฟักแล้ว ที่ก้อยหลายปานใดจักโต
ประมาณ ตะเพียน ตะเพียนสี่ตัว ปลาตองสองตัว
ปลาตองสองตัว พออิ่มบ่ล่ะ
เอ็ม
<laughs>
<laughs> คนกินก้อยมันกี่คนนะ
เดี๋ยวแขกยังไม่มา
นั่นก็ได้กะแบบกำหนดการไม่ได้เนาะแขกพิเศษน่ะ
<laughs> ครับ อันนี้ก็สิปิ้งนะคือปลาเผาครับ ปลาในปลาทองนะครับปลาเผา กินกับเจียวสลัดครับเพราะว่ามันแซ่บ สลัดห่อครับสลัดแก้ว นี่ก็เตรียมแนวสิยัด ปลาทองแหละครับ นี่มีหยังแหน่
ปลาเผา
มันไข่มันขี่อยู่
มื้อนี้
โอ้โหแล้ว
แม่นนะ บอกไข่
ไข่นานไข่หนึ่งนี่
โอ้ไข่เต็มเลย
เยลีมีแต่ไข่เลย
พ่วงของไตรดิบพ่วง ครบระดับไหน
โอ้มัน เออไข่ อู้ไข่เหมือนนี่เต็มสระเลยแล้วนี่
แม่เองไปไหน
มันเบะเฮ้ยแต่
ประมาณเนินตรานี่
แล้วมันเริ่มเลย
ประมาณมันบ่ใหญ่ดอกเป็ดมันอยู่แถวนั้นแหละปัจเจละคมหมดเลย
มัน
นี่เร็วนี่
แตกแล้วเขียวๆแม่นบ่
เอาออกไปเป็ดไข่ป้านมันสิบ่สุก
บ่
แม่นมันใหญ่แห้งไข่มันเกือบโลแล้ว
อืม โอ้อัง จะอันเงินได้ไม่แต่เวแต่ถึงจับเจอังตะเวีย
อุ้ย ปิ้งกับมันเลย
อืม
เชื่อฉันเถอะ
บัตอัง
อุ้ยออกเลย
รุมแม่เวียนโอ้มันสิเงยเด้
โอ้ยแล้วเลยบ่ได้กินดอก
อืมบ่สุกอีหลีแหละ
บ่สุก
อืม
โอ้ไข่อีหลีเนาะว่าแต่
มึงเรียกถ้วยมาใส่
ของ
ใส่บาบุ
เพลงเราได้เกี่ยวตัว
เออไข่
เนาะมันต้องปีของแก
ไข่บ่
นี่แต่ไข่เต็มเลยว่ะอู้
ม่วง
แต่ไม่
ไตรนี้วิปูร
แบก็เวียมันนี่อย่าเป็ดเวียมันเคยเมียนโกนเมียนโอยพอ
รูประเดาไหน
อืม
อืม
ตะเพียนเมียนโกนเพราะมาป้าแนวอื่นกินมัน
แนวอื่นมันกิน
อืม
บ่าอื่นมันกิน
ปลาอื่นมันกิน
จักบ่ฮู้ว่าหรือว่ามันก็ไข่ แต่ปลาตะเพียนคือไข่แท้ปลานิ่นนั่น
ว่ากัน
โอ้ปลาตะเพียนนี่ ปลานิ่นนี่มัน
โอ้ยเป็ดประมาณ
สุดยอดของมันแล้ว
นี่เด้ประมาณนั้น
กันมันได้เพื่อนรถอันเลขขาย
นั่นแหละ
ปลาเด้
เออโอ้ปมัดบางใหญ่เลยตอนนี้
อเอาไปเลี้ยงแน่ ปลาตะเพียนปลาในปลา
ฮะ
เออ ไข่นี่จะได้ใหญ่สิ
อิ่มเลยแล้วส่ง
คนละข้างเออ
บ่ส่งใส่นี่ใส่นั่น
ว่าแต่ขี้มันว่าแต่
เออ ว่าแต่
ข่อย
เคยแม่นบ่นี่
โอ้
จับเบิ่งตัวมันแข็งแข็งคือว่าใคร
อันออกหมดนี่แล้วเนาะ ปีเต้าใหญ่แล้วเดี๋ยวหาเบิ่ง
ท่านกระเพาะขี้กระเพาะหยัง
ปลา
จับเบิ่งท้องอ่ะมันสิแล้ว
ตัวนี้เพชรแห้ง
อันนี้มันแข็ง
เออกิโลนึงเลยว่านี่ไข่มัน
เออ
โลนึงเดี๋ยวป้านี่
เห็น ว่าอ่ะบุตรหันเปรี้ยวเด้อ่ะมันประมาณ3 กิโลมันแม่มันน่ะ
จะป่วยจะป่วยบ่อ้วมันเออ
หมอซ้ำไม่โอ้เต็มบึ้บเนาะ
เออ
เออหมกเด้อไข่นี่ ใส่ผักชีลาว เอาไว้นี่เป็นรอบเลย
เอานี่ก็มีอย่างสิยัด ใส่มัน ครับมีสิงไข่ครับสิงไข่ผักอีตู
ใบมะกรูดใบเตย
ใบมะกรูดใบเตยครับ ให้มันหอม กินบ่อยากเลิกเลยนะ เวียเวนะพี่
เป็นหยังแล้ว
ใส่เกลือนำบ่นี่
ใส่
ครับ
ใส่เกลือโอบ
นี่คือเอิ้นหยังก็เชฟบ่
เชฟกระทะห่าง
เชฟกระทะ อันนี้เชฟกระถ้วยห้าง
เชฟถ้วยห้าง
เกลือนาๆเลย
มาเลย
แม่นใหม่แล้วบ่นี่
ตอนพี่
ยัง
ตอนเด้งนี่เดี๋ยว
ไม่ไหม้หรอก
เจียว
เน่ดำๆนะ
ไฟอ่อนๆไปเรื่อย
ครับตอนนี้กับปลาทองก็ย่างนะครับ
ที่มา ไก่เขาอบ
ที่แจ่วผัก
รสชาติ
มักผักอีหยังเนี่ย
ๆผักสลัด สลัดแก้ว
ผักแก้ว
กินกับเมี่ยงปลา
อายุเขายังน้อยเขาแบบรู้วิธีการทำ
ไม่ใช่เมี่ยงปลานิลนะ เมี่ยงปลาใน
ปลาใน
พ่อแม่เขาแก่เขาแบบทำอะไรไม่ได้ ตรงนี้แหละ
โอ้ยปลานิลกันว่ะปลาตะเพียนครับ
ทุกวันนี้ซื้อข้าวถุง
อันนี้ก็ย่างอีก
ก็อยู่คนเดียวง่ายดี
ครับในต้มกับปรุง ก้อยนะครับ
เขาให้เอาแต่ดอก
มีหอมมีหอมแดงมีที่จีนครับ
ให้เอาแต่
มีไอ้พริกผงอันนี้คือ
ข้าวคั่วใส่ข้าวคั่วนำหมด
แดดมันก็เฉาหมดตัวเนาะ
ยังผงชูรสกับน้ำปลา
นี่ก็ใส่ส้มมดแดงนะครับ
ครับกันหมูมันแก่ได้ที่
ส้มมดแดง
ข้าวคั่วนี่ใส่หลายเสียบหลายเด้
แข็งเนาะ
มันก็คือ
ครับ
ใส่น้ำปลาแดกนำบ่นี่
กันแม่นมีก็
มันจะเลิกจักทุ่มนี่
คืออยู่
มาก็ได้
คันมันมีก็บ่เป็นหยัง
โอ้ย นี่บอกหมู่มันเนี่ยเริ่มหาเสียงได้แล้วเนี่ยมันใกล้ฤดูกาลแล้วนะ <laughs> ให้ก็บ่หลีกคุณได้นี่